สวัสดีครับผม PapahomeFighting นะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ เป็นแมตช์เก็บตกของบ่อ บ้านกรู ให้2บ่อเลยนะวันนี้นะ
ต้องได้มั่งดีวะ
นี่ผมอยู่กับน้าหนุ่ม GT กลัวนะครับ
อ่ะ
นี่น้าหนุ่มตกมากี่ปีแล้ว
ก็
กระพงเนี่ยกระพงนะ
กระพงน่าจะ10ขึ้นแล้วครับ
บางคนเขาท้อเขาก็เลิกตกเลยเนาะกระพงเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เพราะกระพงมันค่อนข้างที่จะ
ยากหน่อย
ใช่มันหลายเรื่อง ทั้งปลาทั้งอากาศทั้งน้ำอุปกรณ์ก็อุปกรณ์นี่ไม่ใช่แบบถูกนะพูดกันตามตรงเลยนะ
อุปกรณ์ ปลายาง
ปลายางหนึ่งอย่างละปลายาง
แล้วก็กาแลน
กาแลนคือเหยื่อเล็กเก็บ
ใช่เหยื่อเก็บ
แล้วก็
แล้วก็มีปลั๊ก
ปลั๊กนี่ส่วนใหญ่ใช้เป็นแบบไหนครับ
สามอย่าง พวกดีคอนแทคหรือว่าริวกิบางบ่อมันกินริวกิเงี้ยก็ต้องเล่นริวกิ
ครับ อ่า
บางบ่อมันกินดีคอนแทคเงี้ย แล้วแต่บ่อ
มันต้องไล่เหยื่อว่าปลามันกัดเหยื่ออะไรเนาะ
ใช่ครับ
มันไม่ใช่ว่ากัดทุกอย่างดีอาทิตย์นี้ดีพอเราไปปึ้ง ส่วนใหญ่ผมจะเป็นแบบนั้น <laughs> ไม่เคยไปบ่อไหนที่แบบเฮ้ยวันนี้รวยเลย จะบอกว่าโอ้อาทิตย์ที่แล้วอ่ะนะไม่มาปลากัดดีนี่ผมจะโดนประจำ
เต๋าครับ
<laughs> นะเต๋าตกปลามานานยังครับเนี่ยกระพงเอาแบบกระพงนะ
กระพงอย่างเดียวก็น่าจะประมาณ3 ปีแล้วมั้ง
3 ปีเมื่อก่อนตกอะไรก่อนนะครับ
ก็เป็นปลาช่อนครับ
อ๋อเป็นสายปลาช่อน
ยาง
เบสิกเลยเนาะปลายาง
ปลายางก็กระดี่
กระดี่จิ๋วอ่าฮะ
ก็อีกอย่างน่าจะเป็นกาแลน
กาแลน3 อย่างนี้คิดว่ายังไงก็ได้แน่นอน
ครับ
เต๋าได้ดึง
ใช้แล้วมั่นใจ
ใช้แล้วมั่นใจเขาเรียกว่านะศรัทธา
ใช่ใช่ครับ
<laughs> นะนี่น้าเต๋าเขาได้แต้มหนึ่งนะตอนนี้ผมยังไม่ได้นะผมกำลังตามหาตัวแรกอยู่ นะครับขอบคุณน้าเต๋ามากนะครับขอบคุณครับ อุ้ยหลุดเลย ตอนนี้ผมยังไม่ได้สักแต้มเลยนะ ก็คือตอนนี้มัน บ่าย 3แล้ว กอปลายางนะครับสะบัดหลุดไปนะครับนี่ลองมานั่งที่บ่อใหญ่ดูนะ ก็ดีครับ ครับ อุ๊บชัว โหเกี่ยวนิดเดียวเอง โดนแล้วครับ เอ้าปลาอะไร ปลานิล <laughs> เราก็ว่ามันไหว เกี่ยวหลัง สวัสดีครับผม PapahomeFighting นะครับวันนี้เราอยู่ที่ ไลฟ์สไตล์กระพงหนองจอกครับผม หลังจากที่เขาปิดมานานแล้วนะ ก็ช่วงนี้เขาเริ่มจะมาเปิดแล้วเป็นวันต้นวันเสาร์นะครับ ส่วนเก็บตกนี้ก็น่าจะเป็นอาทิตย์จันทร์ อังคารเขาเปิดไปเมื่อแมตช์ครั้งที่แล้ว มีแมตช์ของไดว่ามาจัดนะครับวันเสาร์ที่แล้ว แล้วก็มีเก็บตกวันอาทิตย์นะครับวันนี้ปลา200กิโลนะครับผมค่าคัน700บาทนะครับยังไม่รู้ว่า จะเป็นอย่างไรบ้าง นะ ตอนนี้เหลืออีกประมาณ15นาทีเดือดไม่เดือดไม่รู้นะ เจ้าของบ่อเปรยๆว่า กลับมาแห้วที่นี่ได้แล้วนะครับนะ ไม่ต้องไปแห้วไกลแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวรอดูนะครับว่าเดือดไม่เดือดได้กี่ตัวไม่ซีเรียสถ้าชอบตกปลาตกบ่อไหนก็ได้ครับ
พักไปตั้งแต่ปลาตันนู้น
ยังตีระฆังเหมือนเดิมโอ้นักกิฟมาแล้ว นักกิฟเขาเล็งไว้เลยนะ อ้าวนักกิฟหลุดซะแล้ว นักกิฟ
หน้าเรามันไปไหน
กัดทั้งหน้าฝั่งนู้นเลยนะ
ก็ไปอยู่ฝั่งนู้นก็ไปฝั่งนู้นครับผม
ฝั่งนู้นละ
ไม่โดน ผมก็ยังไม่โดน
ยังไม่โดนเลยเหรอ
ไม่โดนเลย
พี่ไม่โดนไม่โดนต่อไม่โดนอะไรเลย
เดือดมันจะครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ผมโดนละ กัดข้างหน้านี่เองฮะ
ไอ้นักกดสู้ๆเว้ย มาแล้วเว้ยแล้วต่อเว้ย
โอ้ ถึง พัน
มือสั่น มือสั่นไปหมดแล้วนะกด
เออ โอ้โหดูตัวแรกกว่าจะมา โอ้โห ไปกลับบ้านแล้วโอ้ดีใจแล้วต่อผมกลับก่อนนะ พอ คือว่า เกือบครึ่งชั่วโมงตัวแรกของผมโอ้โหอะไรเนี่ย แล้วมันกัดข้างหน้าเลยนะตีไปสักฝั่งโน้น เขาสกัดเขาก็นึกสกัดเขาก็กัด โอ้โห ตัวหนึ่งก็ ใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะ โอ้โหกว่าจะได้รอบไป กออยู่ครึ่งชั่วโมงอะ
เหยื่อเล็กเหรอ3 นิ้วเราเลยนะ
คือไม่โดนมันไม่ได้แต่มันกัด
เฮ้ยกัดแล้วกัดแล้วกัดแล้วนี่ไง
มันไงมันกดมาเลย โหดว่า
เหยื่อยืมมันตกลงว่าเหยื่อยืมนี่มันหมาจริงๆเหยื่อขโมยมาเนี่ย โอ้โห
ใหญ่นะกดทิ้งเลย
ยกไม่ไหว ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมคีบออก
ยังได้
ผมลากเอา ผมส่งมาเลย แต่ปลามันกระจายเนาะมันทั่วหมดเลยนะผมว่านี่กัดอีกแล้วกัดแล้ว
เหยื่อใหญ่อยู่เลยนะกดนั่นไงโอ้ย กดอัดเลยเบ็ดมัน 3x นู่นน่ะ
เฮ้ยหลุด
อย่าบอกให้การ
เฮ้ยหลอกผมใช่ไหมเนี่ย
อย่าบอกให้อาจเยอะใช่ไหม
เออ เฮ้ยเนี่ยน่าจะตีไป ข้างหน้าเนี่ย น่ะแซวอีกแล้วแซวอีกแล้วอ้าวไหนบอกเขาอยู่ตรงนี้ไง
ไม่เป็นไรผมวิ่งไว
ดูดิท้ายบ่อยังเอาอยู่เลย
ใช่ เดือดนานมาก
เดือดเนี่ยนี่มัน40 นาทีแล้วนะ40 นาทีแล้วครับเนี่ย ไม่ได้เดือดแบบ มากแต่มันกัดทั่วบ่ออ่ะมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ หรือว่าปลามันแต่ละตัวมันหิวไม่เท่ากัน <laughs> หรือยังไงอ่ะ ดู
ผมหลุดไป2วัดไม่โดนอีก2ไม่งั้นแน่ ได้คุยกับนักกดบ้างแล้วเนี่ย
ตัวที่3นี่หลอกผมใช่ไหมเนี่ยอยากให้ผมหลุดใช่ไหม <laughs> ไอเราก็เอา ดูสิเห็นไหมเหยื่อที่ผมไปขโมยมาจากน้าข้างๆครับ <laughs> เหยื่อผมทำมานะผมไม่ได้เอามาใช้เลยเนี่ย วันนี้22คนนะครับ วันนี้ถือว่าน้อยนะ แต่ผมว่า เสาร์หน้านี่ต้องเยอะกว่านี้แน่เลย เพราะยืนตรงไหนก็โดนนะครับไม่ใช่ว่า จะท้ายบ่อ หรือหัวบ่อนะครับ มันกัดกระจายปลากัดกระจายไปหมดเลยครับ กระจายกันอยู่นะไม่ได้กระจุกอยู่กลุ่มเดียวนะ อย่างนี้สิสนุก มา
แป๊บแป๊บครับแป๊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 บ
ลากมาลากมาลากมาเดี๋ยวผมไม่เห็นเห็นละเห็นละเห็นละ ลากมาลากมา
ขอบคุณครับนักกด
อะไรอ่ะ
ก็ดีครับ
ฝั่งนู้นนักกิฟ ใช้เหยื่อ ปลาทองนะครับ นักกิฟปลาทองสีอะไร ขาวดำ เขียวดำเขียวดำผมมีไหมผมมีนะ ผมมีนะไม่ใช่ไม่มีนะ ใช้หลังน้ำ เก็บนะ ปลาทองนะ ก็นั่นแหละผมถึงได้ใส่กระชังนะยะไง นี่ไง โอ้โหกัดทั้งหน้าครับ ผมมีกล้องทั้งสองตัว เฮ้ยเดี๋ยวเปิดอีกตัวหนึ่งก็ได้ มันกัดทั้งหน้า อย่าหลุดนะลูก
แล้วต่อสายผมรออยู่นะ
อย่าหลุดนะ
เอ้ย
ระวังคันข้างหลังครับขอบคุณครับ โย่ โอเค ปกติ นึกว่าจะเก็บไม่ได้แล้ว พอได้น้ำเช้าไปแล้วนี่ครับผมตัวที่3ฮะ ฝีมือไม่มีนะฝีมือมีแต่น้อยนะแต่ ปลากัดดีนะผมบอกเลย ทั่วบ่อจริงๆครับ
ผมเห็นกระชากเลยปึ้งเลย
จะถึงอยู่แล้วด้วย
โอ้โหมิด
กระดียี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ ผมไปไอ้นี่มามือสองมาไง4 ตัว
คือยี่ห้ออะไรครับทุกคน
หัวถั่วจิกเล็กอีก2ผมดูมันถูกดี ผมก็นั่น เนี่ยของอะไรก็ไม่รู้
หลังคอคิดเลยนี่ มันจะหลุด กะทิ โอ้ฝั่งนู้นก็โดน
ดูดิ
โอเคขอบคุณครับทุกคน ขอบคุณครับผม โอ้โหปลาสวยครับ
ใหญ่ใหญ่โอ้โหกัดแบบเข้าปากเลยอะ กัดจริงครับก็ดี ความลับแตกเลยเนี่ย ผมสาตีแช่ไว้เมื่อกี้
ผมกัดพร้อมนะกดเลยเมื่อกี้เนี่ย
ผมเห็นผมมองนะยะอยู่เมื่อกี้ผมก็เลยอ้าวผมมันกัดเลยวะ
ผมกัดพร้อมนะกดแต่ว่า ผมลืมเซ็ตเบรก
เหรอ
แมวไปเลย
มันอยู่เลียดพื้นเนาะอุ้ยกัดแบบเต็มคอเลยนะ
ใช่ใช่
มิดเลยอ่ะ
ช้าไว้กดไม่ต้องรีบ ผมเป็นห่วงปลา <laughs> เฮ้ย ปี หวยออกวันเนี้ย
เราทีมเดียวกัน <laughs> ลืมตัวอีกแล้วลืมตัวอีกแล้ว
เฮ้ยตะกี้เว้ย
สายหน้า20
ใจครับผม
สายหน้า20โอเค ครับ ครับผม
โอ้โห
ตัวที่ 4โอ้โหมันกัดแบบว่าไอ้นี่ไปเลยนะ ไม่มีระแวงเลยนะครับดู นี่ครับเต็มคอเลย เราจะบอกว่าผมเปลี่ยนกระดี่เป็นอีกสีหนึ่งด้วยนะ แสดงว่ามันกัดหลายเหยื่อเลยนะครับวันนี้ นะครับผมเปลี่ยนสีไปแล้วนะครับวันนี้เป็นสีลูกปลานิลคล้ายๆลูกปลานิลดำๆเนาะ เอา เฮ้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  เฮ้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  เฮ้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  เฮ้ ใหม่คันใหม่โอ้โหยอด
เดียวพอพี่เดี๋ยวเวลาเอาออกมันขารอบเป็นร้อย
เส้นดีมาก ดูเส้นมันแน่นอนมาก ยกนี้รู้สึกถึงก็ดีสั่นเลย ขอบคุณครับผม
กัดเต็มปากเลย เข้าคอเกือบทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ครับมันตั้งใจกลับมาก
อุ้ยโอ้โห กัดทั้งหน้าเนี่ย <laughs> จะบอกว่าข้างหน้านี่กัด ไปสองแล้วนะ ดู ก็เอ้ยหลุดอีกแล้วอ่ะหลุดอีกแล้ว สองแล้วเนี่ยตั้งหน้านี่สองแล้ว หลุด นะเนี่ยมันวนอยู่แถวเนี้ย ใหญ่ได้ปลาโลกว่าแล้วดูเนี่ย
โลกว่าอันนี้เหมือนปลาเก่า
นี่ไง มันปลาเก่าด้วยนะ
ไตกิ่ว
ท้องมันบัง ครับ
อันนี้เท่าไหร่วะ10เท่าไหร่
กี่แต้มแล้วเนี่ย10ตัวไหม10ตัว เหยื่อที่นพรใช้คิดว่ามันจะได้ปลามีสามอย่างอะ นพรว่าอะไรได้บ้าง
กระดี่ครับ
กระดี่อย่างแรก
ก็พวกกระแลนหางแหลม
กระแลนหางแหลม
แล้วก็ปะกอครับ
ปลากรอ
ครับ
คือใช้เป็น 2.5 ประมาณนี้ไหม
ผมใช้ ประมาณ2.5ครับบางทีก็เอามาตัดเอา
อ๋ออันนี้คือเป็นงานเก็บเนาะ
ใช่ครับแต่ส่วนมากผมไม่ค่อยก่อ
แต่ถ้าน้ำเช้าล่ะน้ำเช้าก็
เช้า
เบสิกเลยปลายาง
ปะยาง3 นิ้วครับ
3 นิ้ว
ครับ
เนาะ
สีก็แล้วแต่ชอบเลย
เราใช้หัวจิกเท่าไหร่ครับ
ผมใช้หัว10 ถึง 14ครับ
ตอนส่วนใหญ่แล้วน้ำเช้าก็จะเบสิกกันนะ3 นิ้วเอาเหยื่อใหญ่ๆไว้ก่อน
ใช่ครับ
เอาหัวหนักๆให้มันลงเร็วไว้ก่อน
ครับ
แล้วก็กอเอาแล้วแต่ว่าที่คิดว่าได้แน่ๆก็3อย่างที่บอกกันเนาะ
ครับผม
วันนี้กี่แต้มครับ
วันนี้12 แต้มแล้ว
โอ้โห อภิมหาเศรษฐี
<laughs>
โอ้สุดยอด
ครับ
วันนี้ถือว่า
วันนี้ถือว่าโชคดีสุดๆ
<laughs> เจ้าของบ่อนี้เขาบอกแล้วกลับมาแห้วที่นี่ได้แล้วไม่ต้องไปแห้วไกล
เจ้าของบ่อถามแล้วเมื่อไหร่จะกลับบ้านทักที
<laughs> อ๋อเจ้าของบ่อไล่แล้วด้วย <laughs> แต่อันนี้ต้องเบาแล้ว0.6เอาแล้ว สายหน้า15เองอะ
บริษัทน้อย คลายเบรกอีกแล้วหายไปเลย
กระดี่ญี่ปุ่นด้วยนะตัวเล็กอะตัวเล็กจิ๋วๆ
นี่พอข้ามมาคลิปก็สะดุดครับ
ผมตีข้ามไปทางนู้นอะ ตีข้ามไปทางฝั่งนู้นนะ ดูดิดูดิอุ้ยดูดิดูดิดูดิอุ้ยดูดิดูดิมันโดดดิดูมันโดดดิ ดูมันโดดดิ เนี่ยผมแล้วต้องหวานอะ เดี๋ยววะ ผมเสียวอะครับ แล้วปลาไซส์หนึ่งขวาด้วยไง ผมคิดอยู่ว่าจะต่อสายหน้าดีไหมสายหน้าใหญ่หน่อยไง แต่ว่าลองเสี่ยงเลยอะนะ เพราะปลามันเงียบไงเอาวะ
แท็กคันสวยนะ
นี่มันแบบ UL อะเนาะ
ครับ
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
หลายปีนะ
ใช่ ผมเก่งตูดมาแล้วนะ <laughs> ก็ขาด ถ้าขาดมีคนเชียร์เยอะ แต่ถ้าเล่นนานก็เดี๋ยวสายมันนะเนาะ สายหน้ามันในนี้ด้วยไง
ถ้าน้าหลุดไปนี่
เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยโอ้ยรอดตายขอบคุณครับ โอ้ เมื่อกี้ สายหน้า15ไม่แล้วมันกัดอมเข้าไปเลยไงเราก็โอ้โห เรียบร้อยครับวันนี้ถือว่าเป็นการเปิดครั้งแรก วันต้นวันแรกจากที่ปิดไปนานเลยนะ กัดดีมากผมได้5แต้ม มีคนที่ได้10กว่าตัว ประมาณ 5-6 คนนะครับผมบอกว่าวันนี้ปลากัดดีกัดทั่วบ่อแล้วกระจายทั้งบ่อด้วยไม่ได้อยู่เป็นกลุ่มแบบท้ายบ่อกลางบ่อหรือหัวบ่อนะครับกัดกระจายหมดเลยครับปลามันกระจายกันอยู่นะครับแล้วก็เก็บขึ้นเรื่อยๆครับถือว่ากัดดีทั้งวันเลยนะครับผมได้5แต้มนะครับผมหลุดประมาณ4ตัวนะครับ ที่หลุดเราไม่นับ นะครับก็ถือว่าโอเคสำหรับผมและ ขนาดผมได้5นะคนอื่นไม่ต้องพูดถึงเลยวันนี้ไม่มีใครแห้วไม่มีใครต่ำกว่า3แต้มแน่นอนครับผมแต่โชคดีอย่างหนึ่งคือวันนี้22คนเท่านั้นเองนะครับ นะฮะยังไงก็ฝากติดตาม PapahomeFighting ด้วยนะครับถือว่าวันนี้ผมโชคดี5แต้มก็พอแล้วแล้วกัดสนุกด้วยฝากติดตามบ่อด้วยนะครับอ้าวเรียบร้อย การเต็ม ยังไงแล้วก็ฝากติดตาม PapahomeFighting ด้วยนะครับวันนี้5แต้มครับผมบางคนบอกว่าผมเป็นตัวปลอมหรือเปล่านะฝากติดตามครับกดไลค์กดแชร์ครับชอบคลิปไหน ดูคลิปนั้นฮะ ขอบคุณที่ติดตามครับผมบ๊ายบาย ไปแล้ว Holiday Hobby <laughs> วันนี้ได้ข่าวว่าจะเอาอะไรนะขึ้นหลักขึ้น
จะติดยศใน10
จะติดยศใน 10วันนี้คือ
แค่เกือบ 9วันนี้ 9
เห็นไหม 9แต้ม วันนี้ถือว่ากัดดีไหมกัดดีเนาะ
กะว่า กัดดีครับกัดดีมากวันนี้
บอกแล้วให้ดูจากผม ผมได้5วันนี้ถือว่ารวยกัน
รวยทั่วหน้าครับ
เนาะ ใช่เป็นสุลต่านเป็นอภิมหาเศรษฐีโอ้โห
รวยทั่วหน้า นานๆที
เนอะ
เหมือนเจ้าของบ่อจะนั่งกุมขมับยังไงไม่รู้
เนอะ ไม่เหลือให้ใครมาเก็บเลยเหรอ
มาพรุ่งนี้ผมก็มาเก็บ
เนอะ
นี่พรุ่งนี้มาใหม่นี่พระเอกตัวจริงนี่กลุ่มนี้นี่
โอ้ไม่อยากจะคุยกับเขาไม่อยากจะเข้าไปคุยกับเขาเลยอะ
12 13 11
นะโอ้โห